สวัสดีครับ และตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่หอประชุมของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีการแสดงพิเศษจาก K-Top Performance นะคะ บินตรงมาจากประเทศเกาหลีกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ จะพิเศษขนาดไหน เราไปชมกันเลยครับ
กิจกรรมนี้เป็นการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของประเทศเกาหลี ถ่ายทอดสู่คนไทย การแสดงได้แสดงโดยกลุ่ม K-Top Performance ที่บินตรงมาจากเมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ ที่ K-Top Performance มาแสดงในวันนี้ เพื่อมามอบความสุขให้แก่พี่ๆน้องๆชาวเตรียมพัฒน์และเพื่อมาตอบแทนน้ำใจของคนไทย ที่เคยช่วยชาวเกาหลีใต้ไว้เมื่อครั้งมีสงครามกับเกาหลีเหนือนั่นเองค่ะ
โดยมีการแสดงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงพื้นบ้าน เช่น รำพัด การแสดงเทควันโด และการเต้น cover แบบ K-pop นั่นเองครับ นอกจากนี้ทาง K-pop Performance ยังมีการขายของที่ระลึกในการเดินทางมาประเทศไทยครั้งนี้ด้วย ถือว่ากิจกรรมนี้นอกจากจะเป็นการแสดงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้ว ยังเป็นการแลกเปลี่ยนรอยยิ้มให้กันอีกด้วยครับ
How do you feel about now?
I feel very good because we are very glad to meet you guys.
I'm so excited and I'm so very happy.
Actually, I feel nervous because I made lots of mistakes. It's really nice to see you guys.
ผมก็รู้สึกดีใจมาก
What do you think about Thai culture?
I think it's very fresh to me and it's very different from our Korean culture.
I think Thai people very nice and they really nice to me always, and I want to make a relationship with them.
นี่แหละค่ะ ก็เป็นเพียงแค่ภาพบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ รวมถึงความรู้สึกของชาวเกาหลี ที่ได้มาถ่ายทอดวัฒนธรรมสู่คนไทยค่ะ และตอนนี้เราไปชมการแสดงของพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ยังไงกันบ้างครับ พิเศษมากๆเลยใช่ไหมครับ มีทั้งการแสดงเทควันโด การเต้น รวมถึงการแสดงวัฒนธรรมของประเทศเกาหลีด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ ถือว่าพวกเขาเนี่ยทุ่มเทกันมากๆเลยนะคะไม่ได้ยินข่าวมาว่าพวกเขาได้บินถึงประเทศไทยเมื่อวานนี้เองค่ะ และโรงเรียนเราเนี่ยจะมีกิจกรรมพิเศษอะไรอีกบ้าง อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ
วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ